สวัสดีค่ะ พบกับพี่หนิงอีกแล้วนะคะ หน่วยการเรียนรู้เรื่องอาชีพใกล้ตัว เรื่องพ่อค้าแม่ค้า Merchants ค่ะ ค่ะเด็กๆมาทายกันดูค่ะ ภาพแรก พ่อค้าอะไรคะ เก่งค่ะ พ่อค้าขายผักและผลไม้นั่นเอง ต่อไปค่ะ แม่ค้าคนสวยขายอะไรคะ ขายดอกไม้ค่ะ ต่อไปก็เป็นแม่ค้าออนไลน์นะคะ เด็กๆคงจะเห็นกันอยู่บ่อยๆ ตอนนี้นะคะ ขายได้ทุกอย่างเลยเห็นไหมคะ เราไม่จำเป็นต้องไปที่ตลาดสดอีกต่อไปแล้ว แต่ว่าตลาดสดก็ยังมีนะคะ เพราะว่าพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยก็ต่างก็เข้ามาขายของที่เป็นของสดมากมายนะคะ แต่ผู้คนจำนวนมากเนี่ยก็น่ากลัวนะคะ จะมีการชุมนุมเกิดขึ้น และเราก็จะต้องมีการป้องกันภัยโควิดนะคะ ตอนนี้เห็นไหมคะ เราต้องใส่แมสนะคะ แล้วก็เด็กๆดูวิธีการของการไปตลาดที่ถูกต้องนะคะ เห็นไหมคะ เอาละค่ะ เก่งมากนะคะ ค่ะ และมาดูวิธีการป้องกันนะคะ เราจะต้องสวมหน้ากากพกเจลรักษาระยะห่าง หรือว่าอีกที่สำคัญก็คือการเลือกวิธีชำระเงินด้วยระบบออนไลน์นะคะ พร้อมกันเมื่อก่อนจะกลับบ้านเนี่ย เราก็ต้องล้างมือก่อนเข้าบ้านด้วยนะคะคำศัพท์ที่น่าสนใจ พ่อค้าแม่ค้า Merchants ตลาด Market ค่ะ ทวนอีกครั้งนะคะ Merchants พ่อค้าแม่ค้า Market ตลาดค่ะ แล้วพบกันคลิปต่อไปชาวนาค่ะ บ๊ายบาย